สามารถ หัวหน้าสาขาวิชาโรคติดเชื้อ ภาควิชากุมารเวชศาสตร์
พิธีกรในวันนี้ครับ ซึ่งผมจะขออนุญาตต้อนรับนะครับ ขอต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติ ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ เข้าสู่งานแถลงข่าวคอนเสิร์ต โดยเฉพาะการจัดคอนเสิร์ตรอบการกุศลครับ เฉลียง Rare Item RESTAGE เพื่อเป็นการสมทบกองทุนกายอุปกรณ์เพื่อผู้พิการของโรงพยาบาลศิริราชครับสำหรับคอนเสิร์ตนี้ครับจะจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ 11 ธันวาคม เวลาบ่าย 2 โมงตรงนะครับ ที่มหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดลครับครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะดิฉันจะขออนุญาตเรียนถามท่านคณบดีค่ะอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าให้เราฟังถึงจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งโรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธรให้กับทุกท่านค่ะ
โรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธรถือเป็น ส่วนที่สำคัญ เทียบเท่ากับภาควิชาของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลครับ ที่อย่างนี้เราก่อตั้งมาเป็นระยะเวลา 135 ปี โดยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทุกท่านนั่งอยู่คือหอประชุมราชแพทยาลัย ที่ได้พระราชทานนามเป็นโรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธรเพื่อหวังว่าจะเป็นโรงเรียนที่ผลิตนักกายอุปกรณ์ ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะทำให้เกิดอุปกรณ์ที่สำคัญในการช่วยเหลือผู้พิการ ที่มีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหว ขาขาดตั้งแต่ใต้เข่าเหนือเข่าระดับสะโพกในวิดีโอคลิปนั่นคือระดับสะโพกไม่ว่าจะเกิดจากอุบัติเหตุโรคมะเร็งโรคติดเชื้อรุนแรงหรือจะเป็นโรคพิการตั้งแต่กำเนิดครับ ซึ่งนักกายอุปกรณ์นี้จำเป็นที่จะต้องมีโรงเรียนต้องมีหลักสูตรต้องบอกว่าโรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธรเป็นโรงเรียนหนึ่งเดียวในแถบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาเซียนของเราแล้วก็ของประเทศไทย ที่มีหลักสูตรที่เป็นที่ยอมรับได้รับการรับรองจาก International Society Prosthetic Orthotics ระดับนานาชาติ
จริงท่านมีข้อมูลค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่ที่ไปเรียนพบท่านนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียกพี่ท็อปนะครับ ท่านพี่ท็อปนะครับ ว่าอยากทราบว่าปัจจุบันนะฮะ ในประเทศไทยเนี่ยมีสถิติของผู้พิการเนี่ย มีแนวโน้มอย่างไรบ้างครับ
ต้องเรียนนะครับว่าปัจจุบันทางกระทรวงพม.เนี่ยเรามีบัญชีที่ขึ้นอยู่เนี่ยนะครับการอยู่ประมาณ2 ล้าน 2 ครับ ไม่ก็พิการตาม
แต่เดี๋ยวจะดีขึ้นหลังจากนี้ครับ
ครับคือเรามีคนพิการขึ้นทะเบียนอยู่กับเราประมาณ 2,240,000 คนนะครับในขณะนี้แล้วเทรนด์แต่ละปีเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีไม่ว่าจะเป็นจากอุบัติเหตุนะครับบนท้องถนนการกระทำรุนแรงในครอบครัวอะไรต่างๆหรือแม้แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันและจาก2ล้านกว่าคนที่เรามีผู้คนพิการอยู่เนี่ยอันดับหนึ่งเลยคือการพิการทางกายภาพซึ่งผมคิดว่าการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้การร่วมมือกันครั้งนี้เป็นหนึ่งในการตอบโจทย์อย่างดีนะครับรองลงมาก็จะเป็นเรื่องพิการทางสายตาไม่ว่าจะเป็นตาบอดมองไม่เห็นเลยนะครับหรือว่าจะเป็นปัญหาอย่างอื่นเกี่ยวกับการมองเห็นอันที่3ก็เกี่ยวกับเรื่องหูหนวกการได้ยินนะครับแล้วก็เป็นใบซึ่ง
ครับ
เราพูดอะไรพลาดไป
ครับ
ครับ
ก็การให้ความช่วยเหลือครับของผู้พิการที่พบบ่อยๆ3ที่3 อย่างใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ซึ่งสิ่งที่สามารถช่วยได้เร็วที่สุดก็คือกายอุปกรณ์ที่เรากำลังพูดถึงขณะนี้เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายท่านคงทราบดีนะครับว่ากายอุปกรณ์นั้นเป็นหนึ่งในสิ่งที่มีมูลค่าแพงมากในประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่สามารถผลิตได้แล้วอย่างเวลาผมเห็นนักกีฬาคนพิการไทยนะครับไปแข่งต่างประเทศเนี่ยอย่างขาเทียมคู่หนึ่งที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยคู่หนึ่งราคาก็เฉียดเฉียดล้านเข้าไปแล้ว
ครับผม ครับ
ดังนั้นการที่อุปกรณ์แต่ละชนิดสามารถที่จะมาปรับปรุงหรือว่าทำให้คุณภาพชีวิตของคนพิการดีขึ้นได้เนี่ยบางครั้งเราอาจจะคิดไม่ถึงนะครับเรามีแขนขาที่สมบูรณ์อยู่เช่นนี้แต่มุมของร่างกายมนุษย์นะครับมุมผิดชีวิตเปลี่ยน
ครับ
นะครับหมุนได้สองข้างหมุนได้ข้างเดียวอะไรต่างๆเหล่านี้ดังนั้นสิ่งที่ทางพี่ๆวงเฉลียงนะครับได้ร่วมกับทางศิริราชต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะว่าทางกระทรวงพม.เราเนี่ยเราเชื่อว่าคนพิการไม่ใช่ผู้ด้อยโอกาสใหม่นะครับแสดงว่าคอนเสิร์ตนี้ต้องดังแน่ๆ
ใช่ครับนะครับก็จุดเริ่มต้นที่คอนเสิร์ตนี้แหละครับนะครับ
แล้วก็พอทำอย่างนี้ได้ปุ๊บเนี่ยผมคิดว่าการที่ได้พี่ๆวงเฉลียงเข้ามาเนี่ยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพราะผมคิดว่าในปัจจุบันมีศิลปินอยู่ไม่กี่คนแล้วเหลืออยู่ไม่กี่คนแล้วนะครับเพราะว่าที่อยู่ก็ไปกันหมดแล้วเหลืออยู่เท่านี้นะครับ
ครับ
ที่สามารถสื่อแล้วก็นำเอาศาสตร์แล้วก็ศิลป์แห่งการเล่นดนตรีเนี่ยสื่อสารมาถึงพี่น้องประชาชนได้ถึงคนฟังได้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงที่เราเคยได้ยินนะครับต้นฉบากับคนตาบอดซึ่งผมคิดว่าสอนอะไรสังคมได้หลายๆอย่าง
ครับ ครับ
นะครับ จะงามโลกจะงามงามที่ใจนะครับตาบอดไปมองอะไรก็ไม่งามถ้าใจมันบอดนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะมาเตือนสติสังคม
ครับ
นะครับว่าคนพิการไม่ใช่คนด้อยโอกาส กระทรวงพม.เรามองครับว่าคนพิการคือคนที่มีโอกาสเพียงแต่สังคมไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนนั้นไม่ได้ให้สิ่งที่จำเป็นในการที่จะดำรงชีพให้กับคนพิการ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องล่ามภาษามือไม่ว่าจะเป็นกายอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็น universal design ซึ่งวันนี้ทางกระทรวงพม.เราก็เดินเครื่องเต็มที่ครับจะทำให้ประเทศไทยของเรานั้นเป็น accessible Thailand คือทำให้คนพิการนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุคนพิการคนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงได้นะครับ
ครับ
ในแง่ของการช่วยเหลือผู้พิการเราจะมีบทบาทยังไงได้บ้างคะ
ครับอย่างที่ผมได้เรียนแล้วครับเราจำเป็นต้องมีนักกายอุปกรณ์ที่มีมาตรฐานแล้วก็มีความสามารถนะครับเข้าไปช่วยในส่วนต่างๆของประเทศไทยซึ่งผมคิดว่ามันจำเป็นต้องมีเครือข่ายเกิดขึ้นต้องได้รับการดูแลซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าเรามีกว่า 50,000 คนนะครับที่จำเป็นต้องได้รับไม่ว่าจะเป็นขาเทียมหรือว่ามีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็จะเป็นตัวอย่างที่สำคัญในการที่บอกว่าถ้า เขาต้องการสิ่งที่ทำให้เขาสามารถลุกยืนขึ้นมาเหมือนกับคนไข้ที่เราเห็นแล้วเขาจะแสดงศักยภาพในการที่เป็นมั่นใจครับว่าศิริราชเองเรามีคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญและมีความ เมตตาแล้วเข้าใจสิ่งเหล่านี้เราต้องการสร้างองค์ความรู้ใหม่ที่มาช่วยเสริมเพราะเราอยากจะเห็นว่าประเทศไทยเรามีศักยภาพแน่นอนสุด ทางต่างประเทศที่เขากรุณาให้มาตรฐานที่ยอมรับในระดับนานาชาติว่าเราเป็นหนึ่งเดียวในอาเซียนตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นความที่เขามั่นใจว่าเขามาเรียนที่เราแล้วเขาจะนำความรู้กลับไปช่วยเหลือประชาชนเขาต่อไปครับ
โอ้โหฟังแล้วรู้สึก
เป็นความทุกข์ที่ต้องเสียเวลาซ้อมกัน แต่ในขณะเดียวกันความรู้สึกที่เรายังไม่เต็มก็คือว่า ปีนี้เรายังไม่ได้ทำบุญเลยนะ
ครับ
ก็ โพล่งขึ้นมาว่า restage ไหมปอ ถามคุณปอทั้ง CI
เลยเป็นที่มาของ Restage
ในวันนั้นเลยนะครับ restage ไหมปอ บอกพี่เอาจริงเหรอ บอกไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> พูดไปก่อน ถ้า restage ก็ไปเล่นที่นี่กัน แล้วก็ลองหา รอบสักรอบหนึ่ง ซึ่งเป็นรอบที่พวกเราจะทำบุญร่วมกันได้ก็เกิด
ครับ
ตรงนี้คุณปอก็เป็นคนประสาน ผมก็พอบอกว่าจะมาทำกับศิริราชมันก็ กลมกลืนกันไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่เล่น หรือแม้กระทั่ง การทำบุญของเราในแต่ละครั้งที่ผ่านเมื่อกี้
เศษ
ครับ
ได้ทำบุญ
ครับ
แล้ว มายุ่งขิงกับศิริราชซึ่ง ผมบอกเลยว่า หัวใจมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อืม
ถึงแม้ผมจะเรียนที่จุฬาแล้วก็ใกล้โรงพยาบาลตำรวจซึ่ง สุดท้ายเขาเรียกรอบปล่อยของ
ครับผม
ทุกคนจะขนของมาจากบ้านแล้วก็ปล่อย
โหต้องเตรียมมากระโดดรับใช่ไหมครับ
ครับ จะบอกว่ามีอะไร เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่ได้
อ๋อ
ส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องเฉพาะหน้า
ค่ะ
ที่ท่านนะครับใช่ไหมครับ
เร็วจริงๆเลยสุดยอด เร็วเร็วเพราะเราเรือ ขยับขยับขยับ ขออนุญาตตรงนี้นะ เดี๋ยว
ขยับได้ครับวิดีโอขยับ
วันนี้ เริ่มที่กระทรวงเลยครับ
ได้ค่ะกระทรวงก่อนเลยค่ะ
ครับวันนี้ในนามของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลศิริราชนะครับและพี่ๆศิลปินวงเฉลียงนะครับที่จะได้มีการจัดงานคอนเสิร์ตนะครับเพื่อจะนำเอารายได้นะครับโดยที่หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยไปมอบให้กับ การทำกายอุปกรณ์นะครับให้กับคนพิการที่เรียกว่าต้องการนะครับซึ่งวันนี้ประเทศไทยของเรามีคนพิการอยู่กว่า2ล้านชีวิตนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นการพิการทางกายนะครับทางการมองเห็นหรือตาบอดหรือหูหนวกหรือแม้แต่เป็นใบ้การจัดงานการกุศลนะครับเป็นการคอนเสิร์ตในวันที่ 11 ธันวาคมที่จะถึงนี้ต้องขอบคุณพี่ๆวงเฉลียงครับที่ ลงทุนทั้งแรงกายและแรงใจครับในการที่จะนำสิ่งดีๆมามอบให้กับสังคมไทยไม่ว่าจะเป็นผ่านทางเสียงเพลงนะครับบทเพลงทั้งหลายที่พี่ๆจะนำมามอบให้และที่สำคัญครับรายได้ที่เกิดขึ้นจากงานนี้เราจะนำไปช่วยกันครับทำให้คนพิการในสังคมไทยนั้นไม่ใช่เป็นผู้ด้อยโอกาสโดยการหยิบยื่นอุปกรณ์ที่จำเป็นสิ่งที่จำเป็นหยิบยื่นโอกาสให้กับพี่น้องคนพิการครับในการที่พวกเขาจะสามารถอยู่ในสังคมไทยได้อย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีเท่ากันการทำให้สังคมไทยเดินไปข้างหน้าโดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั้นคือหัวใจของการพัฒนาประเทศไทยอย่างยั่งยืนดังนั้นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ต้องขอขอบคุณครับทางโรงพยาบาลศิริราชและทางพี่ๆศิลปินวงเฉลียงทุกๆคนครับ
และคุณหมอล่ะครับความรู้สึกวันนี้ เช่นเดียวกันครับจริงๆแล้วศิริราชต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รวมถึงพี่ๆวงเฉลียงนะครับที่กรุณามาจัด งานคอนเสิร์ตการกุศลในวันที่ 11 ธันวาคมนะครับเฉลียงนะครับ Rare Item นะครับ RESTAGE ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าครับเงินทุกบาททุกสตางค์หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายแล้วจะมาช่วยสนับสนุนโรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธรซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีความสำคัญของประเทศไทยและของอาเซียนนะครับเพราะเราผลิตนักกายอุปกรณ์ครับเพื่อไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีความพิการการเคลื่อนไหวโดยการทำ อุปกรณ์ต่างๆที่ช่วยทำให้เขามีกิจวัตรและก็สามารถที่มีคุณภาพชีวิตที่ใกล้เคียงกับพวกเราที่เป็นคนปกติครับรวมถึงเราพยายามที่จะสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆครับในการที่เราจะทำของที่เราไม่ต้องอิงจากของที่นำเข้าต่างประเทศครับทั้งหมดนี้เราทราบดีครับในปีหนึ่งทางโรงเรียนการอุปกรณ์สิรินธรซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคณะแพทยศาสตร์พยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเราขาดทุนทรัพย์อยู่ครับยังไม่เพียงพอวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีและพี่ๆวงเฉลียงทุกท่านที่มีน้ำจิตน้ำใจที่เห็นถึงความจำเป็นรวมถึงเราแน่นอนครับคอนเสิร์ตครั้งนี้อยากจะเชิญชวนทุกท่านครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นผู้ให้กับ คนพิการทางการเคลื่อนไหว ที่เขาจะสามารถเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพดี มีหัวใจและมีมันสมองเหมือนเราทุกคนครับ สิ่งเหล่านี้จะทำให้สังคมไทยเรามีความยั่งยืนและมีความเข้มแข็งต่อไปครับ
แสดงเลยค่ะ ขอเชิญท่านโฆษก
ฮะ
ท่านโฆษกเชิญเลยค่ะ
ผมเป็นโฆษกของวงมาแล้วเหรอครับ ทำบุญมาทุกปีทุกปีนะครับ ไม่ว่าจะกับเด็กเล็กกับนักศึกษา ผมว่าครั้งนี้น่าจะทำบุญแล้วได้กับตัวเองค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ อาจจะมีบางคนที่ ต้องใช้แล้วนะครับ ไม่ใช่พวกเราอาจจะว่า มันรู้สึกว่ามันอิ่มเอมใจนอกจากเล่นดนตรี มีความสุขจากด้านเสียงเพลงทางด้านการพูดจาบนเวทีสนุกสนานกันไปเนี่ยได้ทำบุญด้วยเนี่ยมันเติมเต็มชีวิตพวกเรามากๆเลยครับ ติดต่อมาเลยครับ ยินดีเสมอเลยนะครับ ไม่ว่าจะทาง กระทรวงเองนะครับทางคุณหมอเองนะครับโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งผมมองแล้วเป็นซอฟต์พาวเวอร์ นักกายอุปกรณ์ แถวนี้ไม่มีเอเชียไม่มียุโรป ก็พวกน้อย มาเรียนที่เรานะครับ แล้วก็ทำให้ประเทศเราเนี่ยพัฒนา บุคคลสำคัญกว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ถ้าไม่โลกนี้ไม่มีคน จบ นะพัฒนาคนเอาไว้ช่วยเราขอเป็นหนึ่งแรงในการช่วยตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ
การ restage ครั้งนี้จะมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
การ restage ครั้งนี้พิเศษยังไงบ้างครับ
ก็เราเล่นที่หอประชุมสิทธาคารที่มหิดลนะฮะก็ถือว่าเป็นหอประชุมที่ มี ระบบเสียงที่ดีที่สุดในประเทศนะครับ แล้วก็ นักดนตรีทุกคนก็อยากไปเล่นที่นั่น
มีหมื่นด้วย
นะฮะแล้วก็วงดนตรีที่ไปเล่น restage ครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นวงดนตรีที่เป็นออร์เคสตราที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ แล้วก็เพลงเฉลียงก็ถูกคัดเลือกมา อย่างดีนะครับผมเชื่อว่า ความพิเศษที่สุดก็คือว่า น้ำใจของคนไทยทุกคนที่จะร่วมกัน บริจาค เชื่อว่าในโลกนี้ไม่มีคนประเทศไหนที่มีหัวจิตหัวใจและมีน้ำใจเท่ากับคนไทยนะครับที่ ดูแลซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นในครั้งนี้นี่นอกจากท่านผู้ชมจะได้ชมคอนเสิร์ตเฉลียง Restage ซึ่ง ว่าไม่บ่อยครั้งที่มีโอกาสมาเล่นนะครับเฉลียงไม่ได้มีโอกาสมาเล่นดนตรีด้วยกันมากนักก็อีกครั้งหนึ่งที่ แฟนๆเพลงหรือผู้ที่สนใจหรือผู้ที่เคยรู้จักวงเฉลียงเนี่ยก็จะมาดูพวกเราเล่นดนตรีกับสถานที่ที่ดีที่สุดในประเทศ แล้วก็อย่างน้อยที่สุด พวกเราก็ได้ทำบุญครับได้กุศลได้ทำบุญได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้ช่วยเหลือสถาบันการศึกษาที่ ช่วยเหลือพี่ท็อปให้ทำงานได้ ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ท็อปนี่เป็นแฟนเพลงเฉลียงก็ติดตามทุกที่นะครับ ก็ขอเชิญชวน ครับพี่น้องทุกคนแฟนๆทุกคนมาซื้อบัตรดูคอนเสิร์ตการกุศลครั้งนี้นะครับ 11 ธันวาคมที่สิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดลครับ
ครับเรียบร้อยครับ
พูดสิ
ขอบคุณครับและสวัสดีครับ
ต้องรอ รอ เราต้องรอ
แต่ว่าบริจาคเงินเฉยๆเราไม่มาดูก็ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้ามาดูแต่ถ้ามาแล้วไม่จ่ายไม่ได้
ไม่ได้
เรียบร้อย เรียบร้อยบ๊ายบาย